ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Fay Smily นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเฟย์จะมา รีวิวแมวตัวใหม่นั่นเองค่ะ เย้ก็ตอนนี้นะคะน้องก็อยู่ในกรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามหน้าปกคลิปที่เฟย์พูดถึงเลยนะคะ ก็คือเป็นที่แบบน่ารักมากนะคะทุกคนแล้วก็เป็นอะไรที่แบบโอ้ยมันแบบ น่ารักมากเลยนะคะ แบบตาแบบ เหมือนแบบปิ๊งปิ๊งเลยนะคะ ตาปิ๊งปิ๊งนะคะ สวยมากเลยเนาะก็สามสีนะคะมี สีดำนะคะ สีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีขาวนะคะ ก็คือน้องตัวนี้นอนอยู่ในกระบะทรายด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเฟย์จะเอาให้ไปดู เดี๋ยวเฟย์จะเอาให้ดูเนาะแต่ก่อนที่ทุกคนจะดูน้องแมวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เฟย์ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคน เป็นโต๊ะทำงานของเฟย์ใช่ไหม ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นห้องค่ะทุกคน เป็นห้องของเฟย์เองนะคะที่เฟย์จะใช้ทำงานเนาะ นี่อันนี้เฟย์เองนะคะ เย่ก็อันนี้เฟย์ใช้ power bank ชาร์จอยู่เนาะ นี่นี่ก็จะเป็นคอมนะคะ ส่วนนี้ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่เลยค่ะนี่จะเป็นกรงที่น้องอยู่แต่ว่าน้องอยู่ชั้นล่างนะ ตื่นเต้นหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สามสองหนึ่งอ่ะสิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ ไม่ต้องร้องเป็นเพลงก็ได้นะคะ นี่อันนี้นะคะชื่อว่าน้องโยเกิร์ตค่ะทุกคนเป็นสมาชิกใหม่เลยนะคะสามเดือนเท่านั้นค่ะ ดูมันนอนในกระบะทรายสีน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็นอาที่ฝนเล็บด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีเนาะแต่ว่าเอาไว้ข้างนอกเพราะว่าคือในเนี้ย ด้านในนะคะมันมีที่ไม่พอเนาะก็ เกรงว่าถ้าเกิดว่าน้องแบบขึ้นชั้นบนอันนี้นะคะ คือน้องแบบน่าจะขึ้นไม่ไหวนะคะ เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่เลยเนาะก็แบบขึ้นแค่สองชั้นนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมีบันไดด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาหารกับน้ำของน้องนะคะ นี่ก็คืออาหารนะคะ เฟย์เติมให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ แบบกินได้นะ คือ ที่เฟย์สืบค้นมานะคะ แมวสกอตติชโฟลด์จะเป็นตัวที่ชอบเล่นน้ำมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะคะ นี่น้องเป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์นะคะ ขนยาวแล้วก็หูตั้งด้วยเนาะ ส่วนโยโย่นะคะจะเป็นสกอตติชโฟลด์ขนยาวหูพับนะคะ ก็คือเฟย์จะให้สองตัวนี้นะคะ เป็น แบบผสมพันธุ์กันนะคะ โยเกิร์ตก็จะเป็นแม่พันธุ์ โยโย่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์นั่นเองนะคะ ก็คือพ่อของเฟย์นะคะมีโปรเจกต์ว่าจะเปิดฟาร์มแมวค่ะทุกคนใช่ก็คือจะแบบ ให้แมวคลอดลูกเยอะๆมานะแล้วก็เอาไปขายนะคะก็แบบได้เงินมาแบบ หาอะไรได้อะไรแบบนี้นะคะเออจริงๆเพนเน่กับวิลเบอร์ก็จะเอาเป็นพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะคะก็คือมีสองคู่แล้วนะแต่ว่าแคนดี้ยังไม่มีใครเลยทุกคนเพราะว่าแคนดี้นะคะทำหมันไปเรียบร้อยแล้วนะคะอืมก็คือ เฟยขอแบบ ชี้แจงเรื่องแมวนิดนึงนะก็แบบเป็นคนชอบแมวมากเลยนะคะก็ที่เฟยแบบไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากๆเลยนะคะทุกคนก็เพราะว่าเฟยมีบาดแผลตรงเท้านะคะแล้วก็ไม่ค่อยว่างมากๆเลยเพราะว่าการบ้านคือครูสั่งเยอะมากทุกคนแต่ว่าเฟยก็เคลียร์ไปแล้วนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยกลับไปทำใหม่นะคะนี่แล้วก็บาดแผลที่เฟยพูดถึงนะคะนั่นก็คือเฟยเดินไปชนขอบประตูของห้องน้องวิลเบอร์ค่ะเดี๋ยวเฟยให้ดูนะคะมันจะอยู่ตรงนิ้วเท้าเนาะทุกคนนี่ตรงนี้นะคะเป็นนิ้วนางเนาะเพื่อเพื่อนเป็นเมื่อวานนี้เองนะคะก็คือเจ็บมากเลยนะคะทุกคนก็แบบเลือดออกนะเลือดออกไม่หยุดเลยตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วเฟยก็แบบต้องหยุดเลือดนะคะแล้วก็ใช้ผ้าก๊อซพันเนาะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องใช้ผ้าก๊อซแล้วนะคะเพราะว่ามันแบบมันหยุดไหลแล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเนาะเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วค่ะอืม ไหนโยเกิร์ตทำอะไรอยู่คะหืม เล่นเพลินเลยนะคะเนี่ยจริงๆอ่ะเฟยก็เก่งว่าน้องจะปีนขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวคิดว่าน้องอาจจะปีนได้เนาะซึ่งคืนนี้เฟยก็ต้องเฝ้าน้องนะคะอยู่ในห้องนี้เลยค่ะเป็นห้องทำงานเฟยนะคะปกติเฟยจะนอนอีกห้องนึงนะคะแต่ว่าคือคืนนี้เฟยต้องมานอนห้องนี้เพราะว่ามาเฝ้าน้องนั่นเองนะคะคือเหงาแย่เลยนะถ้าน้องอยู่คนเดียวนะคะ ว่าแบบน่ารักนะน่ารักจะตายใครจะไปปฏิเสธลงเนาะ เฟยนะคะจะอยู่ห้องนี้ประมาณสามวันนะคะอืมเฟยจะอยู่ประมาณสามวันเนาะก็คือเฝ้าน้องนะคะไม่ก็หนึ่งสัปดาห์นะคือเฟยไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าน้องจะต้องกักตัวหนึ่งสัปดาห์นะคะเพราะว่าถ้าน้องแบบมาจากกรุงเทพนะคะทุกคนบินมาเชียงใหม่ แล้วก็แบบอาจจะมีเหมือนเป็นแบบเชื้อโรคอะไรเงี้ยเชื้อราอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะติดเพื่อนๆของน้องได้ง่ายเนาะเราจะต้องกักตัวน้องไว้ก่อนนะคะทุกคนก็เลยให้น้องอยู่ในกรงไว้ก่อนสักหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะคะน้องก็จะสามารถออกมาเล่นได้แล้วนะคะ ก็คือที่เฟยพูดถึงน้องวิลเบอร์นะคะที่น้องวิลเบอร์โดนขังในห้องแค่ตัวเดียวเพราะว่า น้องวิลเบอร์เป็นเชื้อราค่ะทุกคนก็คือตอนนั้นนะคะ เป็นน้องวิลเบอร์ก็อยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันนะ ก็ต้องบินมามารับนะคะ ก็คืออืมเจ้าของนะคะ เจ้าของฟาร์มก็ตรวจวิลเบอร์เช็คเรียบร้อยแล้วว่า อืม ไม่มีเชื้อราแน่นอนนะคะ จะแบบส่งไปเลยนะ พอส่งไปแล้วทุกคนมาตรวจอีกทีวิลเบอร์เป็นเชื้อรานะคะ ก็คือต้องกักตัวหนึ่งเดือนทุกคนหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะคะ ถึงจะออกมาหาเพื่อนๆได้นะ ก็คือแบบนานมากเลยนะคะ เฟย์จะต้องล้างมือก่อนจับวิลเบอร์ด้วย แล้วพอเล่นกับวิลเบอร์เสร็จก็ต้องล้างมือนะคะ เผื่อไปจับตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย อืม อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครมีแมวเป็นเชื้อราก็อย่าลืมรักษาน้องบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฉีดเป็นสเปรย์พ่นนะคะ แล้วก็กินยาด้วยนะคะ จะได้หายเนาะ ดูสิ คือโยเกิร์ตแบบนอนไปแล้วนะคะ นอนราบไปแล้วทุกคน น่ารักมากเลยนะคะ เอาให้ดูนะ เห็นไหม นี่นะคะ นอนอยู่ในกระบะทรายทุกคน น่ารักมากเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเฟยจะมีโปรเจกต์ของคลิปหน้าว่าเฟยจะทำ vlog หนึ่ง day สำหรับอยู่กับแมวโยเกิร์ตนั่นเองนะคะ ใครอยากดูบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เฟยด้วยนะทุกคนกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไป แบบดูคนแรกๆเลยอะไรแบบนี้นะคะ เฟยอาจจะถ่ายวันหนึ่งลงอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเฟยแบบใช้เวลาตัดคลิปนานหน่อยนะก็ อาจจะบางวันถ้าว่างก็อาจจะตัดคลิปรวดเดียวไปเลยค่ะ แล้วก็ลงไปเลยเนาะก็แบบ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวใบๆนิดนึงนะคะ ก็ตื่นเต้นหน่อยเนาะเพราะว่า Vlog หนึ่ง day อะเฟยไม่เคยทำอะไรน่าสนใจแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็คือเฟยทำเป็น Vlog หนึ่ง day แล้วใช่ไหมแบบสอง อี พี แล้วนะคะ แล้วก็เป็น Vlog หนึ่ง day ในหนึ่งมีนาคมนะคะ ก็คือสองวันที่ผ่านมานี่เองนะ แล้วก็ อ่าเป็น แค่นี้แหละใช่ไหมเออแล้วเฟยก็จะทำคลิปที่สี่นั่นก็คือ Vlog หนึ่ง day อยู่กับแมวโยเกิร์ตหนึ่งวันค่ะ อืมใครอยากเห็นบ้างนะคะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน มาเวลาเหลือนะคะ ก็คิดว่าเฟยอาจจะปิดคลิปเร็วไปหน่อยนะเดี๋ยวเฟยจะแบบเล่าเรื่องแบบนี้แล้วกันนะคะ จะได้น่าสนใจขึ้นเนาะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าเฟยอายุเท่าไหร่นะคะ เฟยอายุสิบปีนะคะทุกคนก็คือสิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะเฟยสิบปีแล้วค่ะ ก็คืออยู่ป สี่แล้วนะคะทุกคนก็อืมเฟยก็แบบมีหวังอยากจะทำ YouTube นะ เพราะว่าอยากจะหารายได้ให้ครอบครัวนะคะ เพราะว่าเฟยแบบอยากหาเงินมาเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ YouTube อะเป็นอะไรที่สนุกสำหรับเฟยมากแล้วเฟยก็เป็นอะไรที่ภูมิใจในตัวมันมากๆเลยนะคะ เฟยชอบมากเลยนะ คือเฟยแบบทำเพื่อ แบบนี้นะคะ อยากหารายได้เนาะ แล้วก็มันช่วยฝึกเฟยพูดด้วยนะคะทุกคนก็คือแบบ เฟยแบบที่เฟยพูดในทุกวันเนี่ยก็คือเฟยฝึกฝนนะคะ แต่ว่าปกติอะเฟยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเลยนะคะ ก็จะเป็นคนเงียบๆอะไรแบบนี้ทุกคน แต่ว่าช่วงนี้นะคะเฟยก็จะเริ่มพูดขึ้นมาหน่อยๆแล้วเนาะก็แบบปกติก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะคะ ก็คือตั้งแต่แรกนะคะเฟยเคยทำคลิปเกี่ยวกับเกมนะคะ เกมโทค่านะช่องนี้เลยเฟยจะทำเกี่ยวกับโทค่านะคะ แต่ว่าเฟยลบไปแล้วเพราะว่ามันแบบ ไม่ชอบนะคะ ไม่ค่อยชอบคอนเทนต์นี้ แต่ว่าก็มีผู้ติดตามเยอะนะ แต่ว่ารู้สึกว่าอยากมาทำแบบตัวเองมากกว่านะคะ น่าจะดีกว่าเนาะ คือเฟยก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วไง แบบคิดว่าอาจจะมีคนผู้ติดตามเยอะกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เฟยก็ผู้ติดตาม สามสิบสี่ คนแล้วนะคะ จะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามให้เฟยมาตลอดนะคะ เฟยมีกำลังใจและขอบคุณมากเลยนะคะ แต่คงจะอีกนานเลยใช่ไหมล่ะที่เฟยจะ แบบได้รายได้มานะคะ เพราะว่าเฟยจะต้องผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน แล้วก็มียอดดูเกิน สี่พัน นาทีนะคะ ก็คืออย่าลืมดูคลิปให้เฟยแบบ เต็มๆเลยนะคะ ดูคลิปให้จบนะทุกคนห้ามดูแบบ หนึ่ง นาที สอง นาทีอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือดูคลิปให้จบเลยนะอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเฟยแบบทำนานเพื่ออยากให้ทุกคนแบบ ดูแบบเพลินๆอะไรแบบนี้นะคะ แบบ อ่าดีอะไรแบบนี้ทุกคนก็คือแบบ อะไรของเฟยเนี่ยไม่ได้เตรียมบทพูดไว้นะทุกคนไม่ได้เตรียมบทพูด เอ้ยบทพูดไม่รู้จะพูดอะไร นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวแมวต่อแล้วกันเนาะถ้าเวลาเหลือนะคะ โต๊ะดีกว่าทุกคนเออ ซึ่งโต๊ะของเฟยนะคะมีการอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่นิดนึง แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะ ไม่ได้ไม่ได้มีของอะไรเพิ่มนะคะ ก็มีแค่ปฏิทินเท่านั้นแหละ ซึ่งปฏิทินนี้นะคะ นานแล้วนะ ไม่ใช่นานแล้วสิเพิ่งสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เอง อันนี้นะคะจะเป็นปฏิทินของ แมวนะคะ ก็คือมันเป็นอ่าเป็นร้านหนึ่งนะคะที่เขาขายเขาขายบาร์ฟนะ แล้วก็รับจ้างอาบน้ำแมวด้วย แล้วเขาก็แจกปฏิทินมาเนี่ยนะคะทุกคนสวยมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น power bank นะที่เฟยรีวิวจำได้ไหม แล้วก็สายชาร์จแบตของเฟยเองนะคะที่เฟยติดสติกเกอร์ที่เฟยทำเองเลยทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้นะคะว่าทำสติกเกอร์ยังไงนะคะ ก็สามารถไปดูอ่าไปดูคลิปเฟยด้วยนะคะ ไปดูได้นะทุกคน อืมนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวแมวกันต่อนะคะ นี่นี่จะเป็นน้องนะคะ อืมก็คือแบบนั่งเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวสักพักเฟยก็จะตัดคลิปนะคะ แล้วก็เล่นเกมเนาะ แล้วก็แบบ อืม อะไรแบบนี้นะคะ เออทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแหละนะ เออเออเฟยลืมไปทุกคนเฟยมีอีกช่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Smiley Gamer นั่นเองนะคะ อย่าลืมไปติดตามให้เฟยด้วยนะ จะเป็นเกี่ยวกับการ cast เกมของเฟยนะคะ ใครอยากดูเฟย cast เกมบอกได้เลยนะ ก็สามารถไปติดตามช่องนั้นได้เลย คือตอนแรกๆเฟยบอกใช่ไหมว่าเฟยไม่อยาก cast เกมเพราะว่ามันไม่ถนัดสำหรับเฟยแต่พอเฟยบอกว่าเฟยอ่ะเหมาะมากเพราะว่าเฟยเป็นคนที่เข้าใจเกมต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเฟยเป็นคนที่แบบความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยทุกคนก็คือพอเฟยคิดว่าโตขึ้นมาควรเป็นนะคะเฟยก็เลยลองทดสอบดูไปตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แต่วันนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่านะคะสำหรับแมวตัวใหม่ของเฟยนะคะ ทุกคนก็ก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เฟยด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟยจะต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูจบบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ